มาม่ากับลูกหญิงนะครับ นี่นอนเอาแรงนอน
แล้วก็ป้าป้าทั้งหลายเราเล่น
ป้าเบลป้าเบล
ป้าบ้าอะไรแล้ว แล้วมันไม่ส่วนส่วนนี้
จากที่เราเดินทางมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ลูกหมูของเรานะครับ นอนอาปากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าเด็กคนนี้ตื่นแล้วโอ้
เด็กน้อย
โอ้
โห
ห่อแล้วน้ำลายเต็มแก้มเลยถือน้ำลายใส่เขาหรือเปล่าเนี่ย
มาขอเที่ยวซื้อมาขอเลย
เอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ด
เซ็กซี่นะคะไหลหลุดเดี๋ยวเสื้อไหลหลุด
เอาจุบจุบจุบ
อาจูบโอ้โห อาจูบ อาจูบโอ้โห
พอแล้วมันเต็มแก้มแล้วน้ำลายหนูอะ เหม็นน้ำลาย
อาจูบโอ้โห
ไม่อยากให้เป็นเลยขี้มูกไหลเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งจะเช็ดขี้มูกอยู่
เวลามาเที่ยวนะครับ ป๊าป๊าก็ต้องกินกาแฟ ส่วนลูกสาวนั้น นมชมพ
อันนี้
ู
อร่อยไหมคะ บ๊ายบายกันเนอะบ๊ายบายเนอะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายไงลูกบ๊ายบายอ่าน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 ามีความบ๊ายบายอยู่นะคะ
และแล้วเราก็ถึงฟาร์มแกะแล้วนะครับ เตรียมเข้าเหรอคะ โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าพาเข้านะ ไป
ไป
เอาทิ้งเลย
น้องไม่แตกนะคะ
ครับ อ่าเดี๋ยวล้างมือก่อน ครับ ขอบคุณครับ
นี่อ่านลูก อ่าน
เอว
เร็วมาแล้ว
เฮ้ยตัวใหญ่มาแย่งอีกแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันตามมาตลอดเลยนะ
พอพอพอแบ่งกันกิน โอ้ยหมดแล้วนี่นะ อีกอันนมหลวงมาไหมลูก
ดูดไวมาก คู่คู่คู่ใหญ่เลย ชื่อ
อืม ไปต่อค่ะ
โควิดเป็นเหตุนี่เงียบไปหมดอาชีพเนาะ
ป๊าป๊าถ่ายด้วย
งามดูนู่น
แม่
สวีทชีฟาร์มแม่
อ่ะ ไหนดูมุมนี้หน่อยสิ
รจนาจะง้อไง
แม่ แม่
อุ้ยอะไรอะ
ปล่อย
อะไรอะลูกเป็ด
น้องหนีแล้ว
น้องวิ่งหนีแล้ว
พอแล้วลูกไป ไปไปไป น้องหนีเราแล้ว ไป ชืบเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ
โอ้ทุเรียนลูกบอลเริ่มเลยลูก
ถ่ายให้ไหม
โอ้ Transformer
ถือ ยืน เอ้ยแม่
บ้านเขาพ่อใช้ บอก
เอ๊
ลูกจะเดินไปหาเป็ดอย่างเดียวเลย ขี้ก็เยอะแล้วไปลูก
ไปนู่นนู่นนู่นไปทางนู้น
ไป ไปดูกระต่ายกัน
ทางนี้เธอ
แม่โดนมาที่
น้องไหนน้องมารอแล้วลูก
เนี่ยลูกอ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีทางนู้นทางนู้น
เปลี่ยนตัวมั้งลูก เออเก่ง แน่ๆมีการหยอก
นั่นแน่ อย่ากินลูกอย่ากิน
เบลตัวนี้ได้ยังตัวเล็กเนี่ย
ให้
ได้แล้วไม่ยังยัง
ได้อะลูก ทำไมอ่ะ
ไปแล้ว
นู่นนู่นอ่ะเอออ่ะ
ไอ้ อ๋อมีรูให้เขาวิ่งได้ด้วย
มีให้ในถ้ำเลยเหรอ
ฮะ แล้วเขาไม่ยอมออกมาค่ะตัวเล็ก
เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ดิ เออ
อีกอันชอบกระต่ายเลย ไหนถุงที่ใส่กระเป๋ากระต่ายกลับบ้านอยู่ไหนอะถุงอะ เขาไม่เห็นหรอกว่าใส่กระต่ายจับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไปละ
บ๊ายบายค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์มีคนมันเงียบ
ใช่
อุ้มไหวไหมให้ป้าอุ้มไหม
อ่ะอุ้มก็ดีค่ะ
ป้าถามอย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นไรปะออกไปทางนู้นละ
มาอุ้มได้มา
อุ้ยของจริง ของจริงด้วย มีรูปพวกเราด้วยนะคะ น่ารักทั้งนั้น น่ากันละครั้งหนึ่ง at Sweet Sheep Farm
บ๊ายบา ย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ้ไม่อยากกลับไม่อยากกลับโอ้เอาไปสตาร์ทรถก่อน
โอ้โห บ๊ายบายค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงทะเลกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะครับ เด็กหญิงประภาวรินทร์
หิวแล้วค่ะแม่
ไม่สนใจป๊าป๊าแล้วนะครับ
หิว
ตอนนี้เขา กำลังสนุก
อุ้ยแม่ตลกอ่ะ
กับการเล่นทรายนะครับ
แม่แบบทำท่าแบบ แม่ทำท่ากลืนแบบฝืนมากเลยอ่ะ
พี่งานจ๋า พี่งานขา พี่งาน พี่งานโลก พี่งาน
นั่งเล่นอ้วนจังเลยอ่ะ
สนใจป๊าป๊าหน่อยสิคะ นี่นะครับ
เอาบูมแมลงดีกว่าแม่
อืม
พิง
ลืมป๊าป๊าไปแล้วนะครับ
พิงจาน พิงอ่าน พิง
เอาพอเรียกก็ไม่หันนะครับ โอ้ย
ไม่สนใจแล้ว
สนุกไหมคะ
เขาเขี่ยทรายเข้าตาเขายังไม่ลองสักแอะเลยอ่ะ
เออ
บอกว่าอยู่ว่าไม่有电เงิน
จ๋า ปาไปเดินนู้นไป พิง
เอาอะไรนะ
จ๋า จ๋า เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเขาตาลูกเบาๆ จ๋า ทะเล ปลา โอ้โอ้โอ้ลมไหมนะลมไหมนะ วายเบาๆลูกเบาๆ เบาๆเบาๆเบาๆ เปียกแล้วเปียกแล้ว ทำอะไรคะ อืม จะถึงแล้วค่ะ จะถึงแล้วค่ะ ทะดาน
ถูกแม่มันเว้ย
พี่งาน พี่งานจ๋า
ไม่กลัวเลย ดูดู
การเดินข้าวการเดิ
อันไหน
หัวเราะใหญ่เวลาเดินข้ามหัวเราะใหญ่เลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
พี่งาน
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยเหรอลูก
จะเดินจะเดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินข้ามเดินข้ามไอ้ยกขาเดินข้ามเดินข้าม
เอากระโดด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 
เอ้ยใจ
อาจจะเลยจะจะจะ พี่งาน
อา อาผอกับอาพิงนะครับ โอ้ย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  โอ้ย
มาแล้ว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 
โอ้ย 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 ไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ย
เอ้ย
ตื่น
โอ๊ยโอ๊ย
หัวเราะใหญ่เลย
ไอ้โค้ด
มาแล้ว เดินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตื่น
ตัวไงหลังไง
โอ้ยป๊าป๊าตัวเปียกเลย
เฮ้ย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  ตื่น
นั่นน่ะ
เอ้ยไม่มีการกลัวคลื่นอะไรทั้งนั้น
มาแล้วมา แล้วมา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 แล้ว
มาแล้วลูกมาแล้วลูก
มาแล้ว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 
เฮ้ย ตุ้ม ตุ้ม เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เค็มเหรอลูก เค็มไหมลูก ไปจับมือ เอาไม่ตักเอาไป
โอ้ยวิ่งใส่ทะเลเลยนะครับ โอ้ยโอ้ย
แล้ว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 เจยพิงพิง ยังไงลูก
ไอ้
เกมเกม
ไหนถ่ายมามามั่ง ไอ้
โอ้ย
โอ้ย
อาเจย โอ้
โอ้ย
ย
เซครับเซ โอ้ย โอ้ยโอ้ย แสบตาไหม เอายังไงยังไง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยังไงยังไง เฮ้ย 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 เส้นตื้นเส้นตื้น
หนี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 
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
มาแล้วมาแล้วหนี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 
ขาแล้วขาแล้ว
หนีแล้วหนีหนีหนี มาแล้วหนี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 แล้วหนีหนีหนี
ตลกจัดเลย
ตลกมาก
อยากเล่นกับลูกเลย
ไปเล่นไหม
ไม่มีชุดอะดิ
เอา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 ถอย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 เฮ้ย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 
ช่วยป๋าด้วยช่วยป๋าด้วย ช่วยป๋าช่วยป๋าด้วยช่วยป๋าด้วยอ้าว
โอ้ ย
โอ้ย ว้า
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาโอ้ย
เมาขึ้นเหรอ เมาขึ้นเมาขึ้น มันเขาแหละวันนี้ เอ้ย
ไปไหนคะลูก
เอาเป็ดเปล่าเอ้ยเอายูนิคอร์นเปล่า
ไปไหน
เมาเมาเมา
อานานานาตั้งตัวตั้งตัวก่อน
ทั้งตัว
เฮ้ยมีการดันด้วยนะคะ
เอายูนิคอร์นลงน้ำโอ้ย เทเท เอากลับจะร้องเลย ว่าฝั่งนู้นฝั่งนี้ โอ้โอ้โอ้ เอ้ย ไหวไหมพัก
น้ำขึ้นจริงๆด้วย
พักก่อนไหมลูก
นะ
ใช่เพราะตอนแรกคือตรงโน้นเนี่ยตรงนี้มานี่น้ำมันนี่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย โอ้ย
กลับยังลูก
อ่ะไป
ไป
ปะ
เดี๋ยวค่อยมาเที่ยวใหม่ลูกไปไปไป
ขาเตียงขอเปียกหมดเลย
ไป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 
ชอบมาก
ไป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 
โอ้ย อ่ะหลังหน้าลูกหน่อย
ไป ไป
โอ้โอ้เมาแล้วเมาแล้ว เมาแล้ว
ไปเหรอ
โอ้ย
ไปพอแล้วลูก ไปกลับบ้านกันลูกไป ไปอุ้มลูก
จับมือปลาไหม
สงสัยเพลีย
เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครั
บอกเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะบอกว่า
บ ปุ๋ยกินนมแล้วนะครับ อาพิงก็อาผอเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะคะ
อาผอกินนมอาผิงเอ้ยอาผิงกินนมอาผอว่าเข้าไปนั่น
เอ้ย